สวัสดีพี่น้อง สำบายดี FC สุผู้สุคนพี่น้อง พ้อกันอีกแล้ว ยามแลงๆ เนาะ กินข้าวมืดอีกพี่น้องมื้อนี้นะ
สบายดีพี่น้อง เปิดแฟลชนะ
หลังจากขนดินเนาะ ได้สามรถพี่น้อง ขนพุ้น มาพักผ่อนหน่อยหนึ่งเนาะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็มืด ข้าวกับทอดไข่ ข้าวสวยพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้นึ่งข้าว
ลูกสาวมักอยู่ดอกบัดนี้ ลูกชายนะ เขาเมือบ้านกับเพื่อนเพิ่นละจักไปทางใด วัยรุ่นเนาะพี่น้อง
ข้อยใส่น้ำน้อยเดียวนึง มันแล้วบ่คือข้าวอัน
ฮ้องป้าลุงกินข้าวไหมล่ะ
บักม่อนยังบ่มาเลยเนาะ
ไก่กับไก่ ไก่ทอง
ลักไก่มันมา
นี่ล่ะ ลองกินเบิ่งดู มันบ่ได้เผ็ดได้
พี่น้องว่าอย่าเฮ็ดเผ็ดหลาย ซั่นกระถินสิกินบ่ได้
เฮ็ดหยังเผ็ด
กินได้อยู่พี่น้อง
นี่ตักให้พ่อ เนื้อเขาบ่กิน
เอามา
เอามากิน มากินกับ
สบายดีพี่น้อง
แบบนี้ก็แซ่บ
เพื่อขนดินพ้นยังแล้วเฮ็ด ยังบ่ทันได้เฮ็ดซ้ำพี่น้อง ที่นั่นที่นี่มืดแล้ว
ชอบอยากจะให้ แม่แม็กกี้ ตากเนี่ยเอาเขินไหว เจ้าไม่ไหวอะ
ไข่บ่าวบอยบ่เนี่ย
โอ้ย หมอ
ต้อง
หมอลาบ
ด้วยนะ คือว่าไก่มัน บักไก่มันกะสมซื่ออันนี้เนาะ ซื่อไก่หมักไก่
เอาขึ้นนั่นนี่ลูก เอาบ่โป่ง
เดี๋ยวก่อน
เอาบ่ละบ่ บ่บู๊แบบ
ใส่แบบนี้บ่แม่ ใส่ลอง ป้อน
ข้าวฮ้อน
โอ้ย
กินน้ำใช่ปะ
ขนไปนำพี่น้องเอ้ย ขนดินเขา มันซ้ำได้ดินมา มาถอกนะ เมื่อยก็เซา รู้จักมากเลย คือเกลียวมาก
ไปเยี่ยมยายเงิง
เว้ย เขาเจ้าบนนั้น ก็ล่างเยอะ
อืม
เยี่ยมยายเงิงจ่อยโวกแห้ง ล้มตา ตาจนหนาวกระปือ ตาจนดำ
ลาบ่เป็นนะพี่น้อง
หนังก็จนเหี่ยว คลำกินเนี่ย
ความเจ็บความเป็น
คลำกินกับนอนบ่หลับ
บ่แม่นเลย เราเป็นนะแต่เจ้ายังน้อย <coughs> เนาะ เราเป็นกระเพาะ แต่เรารักษาได้ เราดูแลตัวเองได้ ซั่นซะ เรากินคาร่ำ สุขภาพเราจึงแข็งแรง
เป็นตั้งแต่เฮาสลิกสาว จนเฮาเฒ่า เอาหนังกินไปเด้อ พอก็เกิดมากับบ่ได้เบิ่งดอก จ้องโทรศัพท์ เสียงปากเป็ดๆไปทางใดล่ะ คือว่าเสียงปากคนเป็ดๆมันจะพากันขึ้นไปกินข้าว
แม่ก็ต้องว่าว่าไปนอนคือว่าลงไปนอนเขาลืม
แน่อิ่มน้ำสั่งเบิดจอกหนึ่ง
กูมาม่าเบ้อห่อบ้องหนึ่ง กล่องหนึ่งแล้วเราไม่กินเขาเลย หมูเบิดแล้ว เขาก็
เก็บเอาเด้อ
มา จะเป็นบาทจะคือไปเห็ดอันนั้นได้
กินแล้วก็นอนบ่ต้องกินหลาย เพราะว่ามื้ออื่นสิไปเก็บอยู่ซะ เมื่อนี่ ถ้าจะเมื่อยามอยู่ไป ชวนเขาลงไปหาเก็บเอา ผักขี้เหล็ก ขูดหนังไว้
กะเพราเลยเหรอ
แล้วสิต้มเขา ไฟยัง
แต่น้ำน้อยพดเขายังอยากแข็ง มาแรงสติรสโอดกัน เดี๋ยวนะที่จะเสร็จประมาณนี้
ใช่คำช่องเนี่ยค่ะแล้วช่องเนี่ยค่ะ
เมื่อนะอ้ายออกมากินเด้อเขา อย่างเมื่อขาดมาแล้วค่ะมันสามารถแล้ว
สงสัย
มากก็อยากเลย
เออเออ
อยากก็สิบ่มากิน
ตะปูเสียบโหลด
มันจะเป็นหยังรถมันบ่ได้ ตีนบ่ได้แวะ
แวะมันจะบันหัว
มันบอกว่าของมันหัว
มันก็ยังเบ่งอยู่ครับ
กินหนา เบงเขาเอาเมื่อ จอกมากกับแบบอีก ของเขาสุกมันก็เบงละ
ก็สุกแบบไม่ได้สีไปใส่
เอามาแรงมาค้นดิน
เขาบอกว่ากล้องอ่ะเขาเห็นคนตาเขา มันบอกเขาบอกว่าทางกล้องเขาเห็นคนตาเขา นี่วันจันทร์เขาบอกจะไปห้องเรียน
เป็นหยัง
ผักวันจันทร์
สามวันที่2 ธันวา
แล้วมันถึงวันเช้ากูก็เลยเพื่อนมาหาวันจันทร์ ผักสดเชยวันจันทร์
ตัวเก้า พระวันศาสตร์มีงานนะบักจอง
ตัก
ก็ยังเบิ่งรถใต้ล่าง เคยยักเถื่อ
ยังหลุดแต่ดัง
รถไปพังมัน
โหลดไตล่าง มันกับบ่มีแล้ว
กูจำไม่กี่ร้อย แต่นัว
มันบ่แซ่บ
ยิ้มไข่ละละแล้วแซ่บบ่
ปากข้าวบ่ได้รสหนับรสชาติหยังเลย
ยิ้มไข่ละละแล้วแซ่บ บ่
ครับ
มีซอสพริกใส่ซอสพริกกับไข่เจียวนะมากสุดยอด ซอสอันนั้น ซอสกวดแก้วกินอยู่ไทยอยู่ร้านอาหาร เอาข้าวใส่จานแล้วก็ทอดไข่ใบใหญ่โป๊กแล้วก็ซอสราด <laughs> กินร้านอาหาร เลิกงานตีหนึ่งตีสองยัง พัดกับข้าวแล้วไปกินอยู่ในห้อง อ้วนที่เจ้า <laughs>
ซุ่มข่อยก็ ซ้ำนี่เพิ่นพากให้แล้วนี่
เออเออเออ
6 โมงครึ่งหา7 โมง เพิ่นพากให้ ต้มแต่มาม่า พักให้พักผ่อนได้กินข้าว กินข้าวแล้วพักผ่อน
อ่า
เอางานต่องานโอ้
เผ็ด อ่า เขากินแต่น้ำปลากับบ่เผ็ด เพราะแม่ยำตอนพริก ไม่เลยเผ็ด พริกน้ำปลา
ระบุเจ้าจะห่อเสียบในเหงือกเนี่ยไม่เป็นไข่ไข่
แม่ขนาดนะขอ
อืม
อย่าได้เจ็บปาก
อืมอืม เขาอิ่มแล้ว ตัดต่อ
อืมอืมอืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขออภัยเด้อพี่น้องไก่น้อยห้อง
เดี๋ยวเขาจะไปปอกมันกันอีก
ไล่พอ2 นาที
ต้องประจุขยะให้ด้วยครับ ปิวไป
เอาได้ไหม
ได้แล้ว
ได้จังนาทีแล้ว
ไล่เด้อปลาลุงผักก็ไลค์ก็แชร์กดติดตามช่องพ่อดีแทคเด้อปลาลุงสบายดี
สวัสดีพี่น้อง
ตั้งกล่องไก่